มาที่หุ้นเด่นของเรานะวันนี้เราก็เอาหุ้น น้องใหม่เลยนะฮะเพราะว่าทาง Finansia เราเป็น Lead Underwriter นะผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้น IPO ของ JPARK นะวันนี้เราหยิบมาเป็นหุ้นเด่นเลยนะครับ
ครับผม
รอบที่แล้วไซโนเข้าเราก็หยิบ ไซโนเป็นหุ้นเด่นนะครับก็บวกดีนะไซโนตอนนั้นบวกไป
ดีบวกดีมากเลยครับ
80% ได้มั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะวันนี้ JPARK ครับพี่กด
ก็ JPARK นะเราให้ราคาเหมาะสมไว้ที่ 6.40 บาทนะครับอันนี้เรา valuation บนDCF valuation นี่คือ discount cash flow เพราะเรามองว่าธุรกิจ JPARK เนี่ยเป็นธุรกิจที่ มีรับเงินสดนะหนึ่งคือรับเงินสดนะครับอันที่สองก็คือว่ามีรายได้ต่อเนื่อง เพราะว่าเวลาไปเช่าทีมันก็3ปี5ปี10ปีก็ว่าไปนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะมีรายได้ที่แน่นอนคงที่หรือว่าอาจจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เลยมองว่า ในตัวของ valuation เนี่ยควรจะใช้ DCF น่าจะเหมาะสมหลายคนจะบอกว่าจะใช้ PE ดีไหมคือใช้ PE ก็ได้แต่ว่ามันหาตัวเปรียบเทียบไม่ได้ในตลาดนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็เทียบกับธุรกิจอื่นค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องบอกว่าด้วยราคา 6.40 บาทเนี่ยถ้าเป็นคิดเป็น PE ประมาณ24 เท่านะครับ PE นะครับ ตัวนี้ IPO อยู่ที่ 3.80 บาทนะครับ PE ประมาณสัก10 14 เท่านะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยตัวประเด็นหลักๆเลยสำหรับ JPARK นะก็คือว่า เป็นผู้บริหารพื้นที่ให้บริการพื้นที่ที่จอดรถ ดูเหมือนเป็นธุรกิจดูเบสิกมากนะ แต่ว่าต้องบอกว่าเวลา เราไปจอดรถนี่มาหาที่จอดรถยากมากอันนี้กลายเป็นสวนทางกันนะซึ่งจะเห็นภาพตรงนี้ชัดเจนว่า ตัว JPARK เนี่ยมันมีจุดเด่นตรงที่ว่า ใครๆคือมัน fragment ใครๆก็มีที่จอดรถรถออฟฟิศก็มีที่จอดรถทุกคนก็มีแต่ว่าที่จอดรถของ JPARK เนี่ยเป็นที่จอดรถที่มีทำเลอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพสูงต้องบอกว่าอย่างนั้นให้ผมยกตัวอย่างเช่นศูนย์สิริกิติ์โรงพยาบาลจุฬานะ
สยาม
สยามสแควร์เนี่ยโอ้เห็นชัดเจนเลยสยามสแควร์ยังไปหาไปสยามสแควร์นี่คุณต้องดูว่าจะมีที่จอดรถหรือเปล่า สถานที่สถานีจอดและจรของพวกสถานีรถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยชัดเจนเลยในตาม terminal ต่างๆของ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวสีอะไรทุกเกือบทุกสี นะครับยังไม่พอนะก็จะเป็นทำเลที่เป็นสนามบินนะสนามบินขอนแก่นเนี่ยนะครับแล้วบางสนามบินก็จะมีเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของสถานศึกษาตลาดสามย่านเงี้ยนะครับห้างสรรพสินค้ารวมไปถึงออฟฟิศให้เช่าพวกนี้ก็มีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆนะครับซึ่งตรงนี้แหละผมก็เป็น key นะครับที่มองว่า คู่แข่งจะมาสู้ตัว JPARK นี่ค่อนข้างยาก มีคู่แข่งไหมมีอย่าง Nippon Parking เนี่ย Nippon Parking ก็ถ้าดูในชาร์ตก็จะเห็นว่ากำไรของเขาเนี่ยก็มาได้ก็ไม่ได้ ต่ำกว่า JPARK ประมาณแบบเท่าตัว น้อยกว่าเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ แล้วก็เป็นของญี่ปุ่นทำเฉพาะในออฟฟิศไม่ได้ทำตลาดโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะไม่มีนะครับ
ครับ ใช่
แล้วเราจะเห็นว่าวันนี้ที่จอดรถยาก แล้วก็เพราะอะไรเพราะว่าวันนี้รถยนต์ขายปีละเป็นล้านคัน
รถเยอะ นะครับแล้วก็
ปีนึงขายเป็นที่เป็นล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าที่จอดรถหายากแล้วเป็นที่ต้องการมาก แล้วบางทีเป็นแหล่งที่บอกว่าเป็น พื้นที่ทองคำเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าหลายคนจะบอกว่าอ้าวแล้ว JPARK ไปเช่าเขาเนี่ยเกิด landlord เขาจะขอเอาคืนบ้าง หรือว่าจะยกเลิกสัญญาเนี้ยที่ผ่านมาแล้วกันเอาอดีตที่ผ่านมาคุยกันเนี่ยมีประสบการณ์มาเปิดมา 20 ปีนะครับ ถ้าดูตรงเนี้ย point ตรงนี้คือว่า 20 ปีผมก็ไปถามเจ้าของเลยนะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงสัญญา มีการยกเลิกอะไรกันไหมมีแต่น้อยมาก แล้วก็ส่วนใหญ่นั้นก็จะต่อสัญญามาต่อเนื่อง แทบจะแบบน้อยมากเลยทีเดียวที่ landlord จะไปทำอย่างอื่น เพราะว่าบางทีมันก็จำเป็นสถานที่จอดรถมันก็มีความจำเป็น แล้วก็การรับรู้รายได้อะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ sharing ไปนะครับ profit sharing อะไรพวกนี้ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่า landlord เองอะไรเงี้ยก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาที่ดินไปคืนนะครับ แล้วก็การที่บริษัทมา IPO ครั้งนี้เนี่ยก็แน่นอนก็จะเป็นการขยายพื้นที่ที่จอดรถ ช่องจอดตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 20,000 28,000นะครับทั้งบริหารเองแล้วก็ไปรับจ้างบริหารด้วยนะครับ ซึ่งนั้นเนี่ยก็ 28,000เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตต่อเนื่องไปอีก เพราะว่า โครงการในอนาคตล่าสุดที่เหมือนกับมีเซ็นสัญญาแล้วนะครับก็จะเป็นพวกโครงการของที่จอดรถของโรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลลาดกระบังโรงพยาบาลศิริราช ที่โรงพยาบาลจุฬานี่เขาก็เป็นคนทำที่จอดรถให้โรงพยาบาลจุฬาแล้วนะครับ ก็จะมีโรงพยาบาลอื่นๆ โดยเฉพาะโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านี่เป็นโครงการใหญ่หน่อยนะซึ่งตรงนี้อาจจะใช้เงินเยอะนิดนึงเพราะว่าเขาทำเป็นอาคารจอดรถเลย
แล้วก็สัญญาเช่านี่30ปีเลย
สัญญาเช่า 30 ปีเลย หลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะถ้าสัญญาแบบ 3 ปีแล้วก็ไม่ได้ต่อจะเป็นอะไรแต่อันนี้เล่น 30 ปีเลย เอา 30 ปีให้มันดูยาวๆ แล้วคือความนี่แสดงถึงความมั่นคงของ รายได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ที่ทำเป็นไม่ใช่แค่ที่จอดรถนะ ทำมีพื้นที่ให้เช่าด้วย
ก็คือมีพื้นที่ขายของอะ
ใช่มีพื้นที่ขายของด้วย
ฮะ
มีจริงๆมีรูปนะ ทำเหมือน มอเล็กๆเลยฮะ
เดี๋ยวผมลองหาให้ดูนะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ เป็นช่องทางในการหาเงินเพิ่มเติม นะสำหรับตัว ที่จอดรถของ JPARK นะครับซึ่งตรงที่โรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกว่า แค่หมอกับพยาบาลจอดนี่ก็เต็มแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ายิ่ง พื้นที่ไหนที่มีการจราจรคับคั่งเนี่ยก็จะดีสำหรับ ที่จอดรถคือที่จอดรถบางทีคนบอกว่าจอดแช่นานดีไหมจอดแช่นานไม่ค่อยดีนะเพราะว่า มันคือเขาคิดชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณสักเฉลี่ย
20 บาท
20 บาทนะครับแต่ถ้าจอดแล้วจอดหมุนเร็วๆเนี่ยนะครับยิ่งกำไรจะเยอะใช่ไหมครับว่าต่อชั่วโมงถูกไหมครับเราคิดต่อชั่วโมงงั้นใครมาเร็วๆที่จอดรถที่มันมีความคับคั่งเนี่ยจะดีมากๆอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่ามีทั้งตลาดมีทั้งตลาดอยู่ข้างล่างแล้วก็มีเป็นที่จอดรถแล้วใกล้อยู่ติดกับโรงพยาบาลนะครับข้ามฝั่งก็จะเจอโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นถือว่าทำเลดีนะครับนั้นหลักๆเลยก็คือทำเลเป็น key หลักเลยสำหรับ key success ของการทำธุรกิจนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าทุกคนอยากจะทำที่จอดรถแล้วก็ยังไม่พอ เขาก็มีระบบเรียกว่าเอาเทคโนโลยีเข้ามา AI ทำมีแอปด้วยนะคุณจะไปจอดที่สมมติไปสยามสแควร์ขอจองก่อนจองจอดรถที่นี่ที่นี่เรามีเขาก็จะมีบริการพวกนี้เสริมเติมเข้ามาซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องของการ ทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบธรรมดาที่จอดรถธรรมดานะครับแต่ว่าโอกาสการสร้างกำไรแล้วก็การเติบโตยังต้องบอกว่ามีความมั่นคงแล้วก็มีความเติบโตสูงบนศักยภาพที่สูงด้วยนะครับซึ่งก็จะเห็นภาพ ตรงนี้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นตัว
ครับ
JPARK นะครับ
รายได้ก็
รายได้ก็
สำหรับการให้บริการการจอดรถก็ คือเติบโตทุกอย่างอะทั้งให้บริการทั้งบริหารคือเขามีทั้งทำเองกับไปบริหารที่จอดรถให้คนอื่นเนาะพี่กด
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูที่ ในส่วนของ แต่ละธุรกิจเนี่ยฮะเราก็จะเห็นว่าการเติบโตเนี่ยก็ เลเวลประมาณสักเป็นหลัก Double Digit นะ
ใช่ครับ Double Digit ขึ้นตลอดเลย อาจจะมีช่วงโควิด
ครับผม
<chuckles> แต่ว่าโควิดมันไม่มีใครไปเดินทางอะเนาะแค่นั้นเอง
ใช่โควิดมันก็จะหล่นลงไปก็ไม่มีอะไรนะครับทีนี้มาดูกำไรเลยนะฮะ
กำไรตอนโควิดก็ต้องตัดไปนะครับตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้จะเห็นว่ากำไรของเขาเนี่ยกลับจะต้องบอกว่ากลับมาถ้ามองปี 23ในปีนี้เนี่ยประมาณสัก64ล้านก็เหมือนกับว่ากลับไปก่อน pre โควิดแล้ววันนี้คนก็เดินทางจากสัญจรแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าโอกาสการเติบโตในอนาคตเนี่ยมีชัดเจนนะครับทั้งในเรื่องของการขยายพวก สถานีที่จอดต่างๆ terminal ต่างๆตามรถไฟแล้วก็โครงการของเขาที่ทำทั้งโรงพยาบาลสถานศึกษารวมไปถึง office building อะไรต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะซึ่งตรงนั้นก็จะทำให้กำไรเขาเติบโตได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับปีหน้าเรามองกำไรประมาณ100ล้านนะครับโตประมาณ
ครับผม
48%
โอเคครับส่วนราคาเป้าหมาย
โอ้ 10%
นะฮะ
ราคาเป้าหมาย
6.40 บาท
เนี่ยก็ต้องบอกว่า 6.40 บาทเราเป็น DCF valuation อย่างที่ผมบอกนำเรียนไปแล้วตะกี้นะครับคือถ้าจะไปเทียบกับ ในประเทศมันไม่มีอะเนาะก็เลยเอา ต่างประเทศ <chuckles> ซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆไอ้ตัว Nippon Parking เนี่ยมี list อยู่ในตลาดญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็เลยเอาลองมาดูว่าเขาเทรดกัน PE ประมาณเท่าไหร่ ก็ตกแล้วประมาณสัก20 20นะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าของแต่ของผมเนี่ยก็ต้องว่า DCF ของผมเนี่ยถ้าคิดเป็น PE ก็ประมาณ24 เท่า นะครับแต่ว่าบน valuation ถ้าจะไปเทียบกับต่างประเทศเนี่ยก็ 20 เท่านะครับก็แต่ว่าราคาที่ขายตอนเนี้ยราคา IPO มัน3.40 บาทเอ้ย3.80 บาทนะครับ PE ประมาณ 14 เท่า
ครับผม โอเคครับอันนี้เป็น JPARK นะครับก็เราเลือกเป็นหุ้นเด่นวันนี้แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะทาง Finansia เราเป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายนะครับสำหรับตัวหุ้น IPO ของ JPARK
ครับ
ครับ